สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิง โฮมสเตย์ของชุมชนบ้านเดื่อ จังหวัดหนองคายครับ บรรยากาศยามเช้าๆที่โฮมสเตย์นะครับ ตื่นเช้ามาเราก็จะมาเดินออกกำลังกาย ป่าไผ่ครับ อยู่ที่โฮมสเตย์ บ้านมะเดื่อครับ มีบ่อเลี้ยงปลาข้างๆครับ บรรยากาศเช้าๆอยู่ที่โฮมสเตย์ บ้านมะเดื่อ หนองคายนะครับ อันนี้สภาพ ทั่วๆไป ตอนเช้าๆ อุโมงค์ต้นไผ่ อยู่ด้านข้างโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศร่มรื่น สวยงามมาก แล้วก็จะมี สายหมอกให้เห็นนะครับมีสายหมอกให้เห็น ยามเช้าๆ ติดถนนหลวงนะครับถนนหลวงถนนชยางกูล บรรยากาศยามมื้อเช้าโฮมสเตย์บ้านมะเดื่อ มาเบิ่งสาวๆถ่ายรูปครับ
ตอนนี้ตื่นเช้ามากเลยแต่ตี 4ค่ะ
สาวๆจากศรีสะเกษเขต 2ไม่หลับไม่นอนตื่นแต่เช้า ดูหน้าใสๆ
ค่ะ Morning ค่ะ บรรยากาศดีมาก มาเลยนะคะ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ
เดื่อค่ะ
ทีมนี้มานำกัน 10 คน
ผู้ควบคุมทีม
มารถตู้หนึ่ง
ใครคะ
มาเปิดหูเปิดตา
กินกาแฟแต่เช้า
มาเที่ยวเมืองหนองคายครับ
หนาวเลยเนาะ หนาวได้นี่นะ
หนาวปะ เอาเสื้อแขนยาวอีกไหม แตกมาแล้ว
ยามมื้อเช้าครับ อยู่โฮมสเตย์บ้านมะเดื่อ จังหวัดหนองคายครับ เป็นตาอยู่อยู่เด้ อันนี้สภาพโฮมสเตย์ครับยามมื้อเช้า มีท่งนาครับ นาข้าวเกี่ยวแล้ว ยามมื้อเช้าก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะครับ หมอกหลายครับ ยามมื้อเช้าหมอกหลาย ผู้ใดอยากพ้อความงามยามมื้อเช้า อากาศดีๆ โอโซนหลายๆ มาพักนำกันครับ โฮมสเตย์บ้านมะเดื่อ ริมฝั่งโขง จังหวัดหนองคายครับ สภาพบรรยากาศเช้าๆ อยู่ที่บ้านมะเดื่อครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักกางมุ้งครับ อยู่ในโฮมสเตย์นี่แหละ ไปเบิ่งนำกันครับ ข้างในมีหยังแหน่
อร่อยมากเลยเนี่ย
เขาว่าเบิ่งซุ่ม เอิ้นหยังเกาะ
อันนี้ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ
ใส่บักอือญี่ปุ่น
นี่
โอ้บักอือญี่ปุ่นบักอือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
บักอือญี่ปุ่นไปคนกับปันคนญี่ปุ่นเอารถบ่นี่ หน้าใสๆพอปันกันเอารถกับบักอือ
อาโนโตชิบะ
ปุ่นน่ะ
เซมากุเตะ
เออ
นอกจาก
อย่าเซมานะ
ญี่ปุ่นละอีหยังนี่อีอะไรนี่
อย่าเซมานะเซมากุเตะ
ฟักแฟงแตงโม
โอ้บักอือญี่ปุ่น อันนี้คือบักหยังเขียวๆนี่ไหม
เริ่มเทิมเลย
ไอ้น้อยเขียวๆคือหยังครับเนี่ย
ฟัก
มันก็เกิดเองได้น่ะนะ
โอ้ย
เอา
มันอุดมสมบูรณ์นะแม่เนาะ
เอาขี้วัวมาใส่เพื่อหลานมาเกิดบักฟักเขียวยาว
ค่ะ
ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่คือฟักเขียวแมันบ่แม่
ๆค่ะวันนี้เนื้อเราคือ พ่อว่าแล้วก็สิว่าฝากเพิ่นเมื่อกันสิปล่อยแล้วล่ะ
เนี่ยพี่แหม่มดูใบไอ้นี่น่ะ
ได้หอมปี
ยาวยาว
ไปหอมปีแซ่บไปยังล่ะลูกนี่
แม่ค่ะกินกับ
ยำนะลูกน้อยใส่กับตำ
ตัวนี้คือเอิ้นหยังก็ครับนี่
อันผักข้าวมอง
อ้าว
โอ้
เนาะแต่ไม่มันคล้ายๆเนาะ
ไอ้ผักภูเขาเห็นไหม
ภูข้าว
วันนี้เมนูลูกอีหยังก็ตอนเช้าสั่งไว้
ไม่ได้สั่งไม่ได้ไอ้นี่ค่ะเพิ่นจัดการให้ค่ะคุณแม่
ตัวนี้เมไอ้
เอาไปกิน อันนี้น้ำภูเขาที่แพงๆ
ภูข้าวที่เพิ่นไอ้น้ำภูข้าวสกัดที่มันขายเป็นขวด
ขวดละพัน
อันนี้คือต้นภูข้าว กินสดๆก็ได้บ่แม่
โอ้ลูกลองไปยำเบิ่ง อันลูกสิไปจักโมงนี่นะแม่ว่าสิเฮ็ดแจ่วบักเล่นให้ไอ้ปุ้มซีมอยู่ให้เบิดทุกคนซีมหั่นล่ะ
มันมีกลิ่น หนูไปรออยู่นู่นค่ะ
จ้าเดี๋ยวแม่เฮ็ดแจ่วบักเล่นไปหา
พอแล้วค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ็ดแจ่วยังค่ะให้
แก้วบักเลน
ใส่บักกอกให้ลูกไป
ลูกโอ้โหเหมือน
ตัวนี้คือหอมเปรย์เอ้ยใบใหญ่ครับ
แม่สิก็สิบ่ได้ตัดอันนั้นนี่แม่สิทาเอาอัน
เอาพัน
เอาในมัน
เอาในมัน
มันกำลังออกดอก
ค่ะ
ใบยาวมากเลยอ่ะ หัวหน้าดูใบนี้อ่ะสองอันนี้ได้เลยนะ
โอ้บักหอมเปรย์ยัง
ญี่ปุ่นบ่คะนี่
หอมเปรย์ยักษ์
มาเหือมาเลย
ผักปังญี่ปุ่น
หอมเปรย์ยักษ์
เอาสวนนี่สวนนี่มีแต่
สวัสดีเช้าค่ะ มาเยี่ยมชมค่ะ
ผักปังก็มี
ผักปังญี่ปุ่นเลย
ผักปังญี่ปุ่น บ่แม่นผักปัง
บ้านเฮา
บ้านเฮา
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ
เอาพ่อใส่มีด
อันนี้อะไรนี่
ถั่วค่ะถั่ว
โอ้ถั่วเอานี่ไงลูกเพิ่น
ถั่วผู้
นี่
ถั่วผู้ก็มีพริกก็มี
อันนี้ถั่วฝักยาวค่ะฝักยาว
มีเบิดสุแนวเอารอดอยู่ในนี่
น่ารักมากเลยลูกนี้น่ะ
มีแต่แนวกินได้มันเถอะ
เนื้อมันเป็นเนื้อยกเลยนะ
พริกขี้หนู พริกขี้หนูครับพริกขี้หนู งามครับอีหลี พุ่นน่ะ โอ้ยพริกขี้หนูหน่อยบางใหญ่หนึงพี่น้อง
เนื้อยกขนาดเลย
ลูกเดียวบอก ตั้ง10 คน
เออ เรียนเลย
ตั้ง10 คนโรงเรียนเดียวกันบ่
เยี่ยมมากเลยค่ะป๊า
โรงเรียนเดียวกันไป
ไปเลยค่ะ
อีพ่อเก็บบักฟักผัก คำว่าเบิงบ่ได้เด้นี่คำว่าเบิงน่ะเสียรถ
กดก็ห้ามถ้างั้นดูห่างๆอย่ามาห่วง
บัดนี้สิว่าแม่ป้อยปล่อยว่าแต่แซ่บลูกบ่ได้ซีหมดอ่ะ
ค่ะ
นี่ดอกมัน ดอกตัวผู้
อ๋อมันมีดอกตัวผู้ดอกตัวเมียเหรอคะ
ดอกตัวเถิกดอกตัวแม่
ต้องผสมเองค่ะ
มาแล้วเว้ยไม่ใหญ่กุ้งมาแล้ว
ถ้าดอกตัวเมีย
มันสิมีหน่วยนำ
มันจะมีลูกอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันจะ
ดอกตัวแม่ทั้งพุ่นดอกตัวแม่ทั้งพุ่นล้อเสาพุ่นน่ะ
อ๋อมันจะเป็นลูกเป็นกระเป๋อรอไว้เลยใช่ไหมคะ
ดอกตัวแม่อยู่ล้อเสา
ผสม
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการผสมนี่ดอกตัวเมียมันก็จะฝ่อ
ฝ่อไปแล้วก็
อันนี้ดอกตัวแม่ดอกตัวแม่นี่
ที่มันดอกใหญ่ที่มันลูกใหญ่แบบนี้ ดอกตัวผู้ผสมห้าดอก
ดอกตัวเมียอยู่ทางนี้ครับ ดอกตัวเมีย
นั่นน่ะดอก
นี่ดอกตัวเมีย
นี่ดู
อันนี้ดอกตัวเถิกอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
เนี่ยถ้าดอกตัว เนี่ย ดอกตัวเมีย
ครับ
ถ้าแบบนี้ครับ
เป็นหน่วยเลยผสมเกสรแล้วก็เป็นหน่วยโลด
แต่ต้องผสม5 ดอกนะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตาม คลิปต่อๆไป พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ